สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดซุหม่องซุบ่อนเด้อ สบายดีเอฟซีทุกคน ถ้าบ่ได้อยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลพี่น้อง มื้อนี้สิพาลงห้วยลงฮ่องพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเกือบมาซะก่อน อันนี้ปั้นข้าวจี่ ปั้นข้าวจี่ไฟไหม้พี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวพี่น้อง ดูแลสุขภาพแด่เด้อ
น้ำก็ยังบ่ทันสูบได้ จักหน่อยงัวจะออกมากินน้ำ
สิไปนำกันสามเอื้อยน้องพี่น้องเอ้ย
เสียมฉันอยู่ไหน
ด้ามฉันอยู่ไส
เอาของบ่ ชุโตบ่ได้เอาของบ่
บ่ได้เอา
บ่ได้เอา
ด้ามฉันมันหักแล้วพอแฮง
ทำไมมันถึงหัก
ยังหัก
หักเนี่ย
เอาตัวนี้แล้วไป
ตัวนี้สองดวง
สองดวงกันเย็น ผู้หนึ่งก็บ่เอาค่ะ
ฉันก็ถือนั่นถือนี่ไป
เดี๋ยวฉันถืออัน ฉันถ่ายคลิป เดี๋ยวพวกเธอก็ต้องหา <laughs>
แล้วมึงหยานะ
เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เบิดแล้วบ่ลูก เอ้า
อยู่ลุ่มได้แว่นไปทางลูก
เสียมคือว่าอยู่ทางเขาคอกเขาน่ะ
แม่เด้ แม่จักรยาน
เสียมน่ะ เท่าใดดวงมุ่นเบิดแล้วสะบ่
มันหักเบิดแล้ว
เอ้า เพิ่งฮู้แล้วมันก็กินปั้นข้าวจี่เป็นแดง
ได้ ดูครับข้อแล้วเด็ก สร้างว่ามาแดงมา
<laughs>
สองกบ สามกบ
กินให้เบิดเด้อ
ห้ากบ
หาสิไปหากะปูคายพี่น้อง ลงห้วยลงฮ่องนี่ ไปย่างนำทางอีหนู
ย่างอะไรจะสิไปทางใด
ลงไปนี่แหละ ห้วยใหญ่ ลมกะแฮงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หลังเกี่ยวข้าวแล้วสิเข้าฤดูแล้งนะพี่น้อง ต่อเฟืองนี่ก็คือทะเลทรายแหละพี่น้อง แนมไปทางใดก็ได้ อันน้องสาวพี่น้อง น้องสาวทั้งสองพี่น้องเอ้ย เอา ลูกสาวก็ไปนะ โอ้ย ลูกสาวบัดนี้ อ้าย เฒ่าแดง มาเด้อลูกหล่ะ สิได้จักโตพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเด้อ สิได้จักโตเนาะ ให้น้องสาวเฮาคุบ ให้น้องสาวเฮาไง่พี่น้องเอ้ย นางมักคันเรื่องคุบเรื่องไง่นี่พี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะคันเห็นปลาค่อใหญ่ โอ้ย เออ มักหลาย เอาไปแล้วบัดนี้ <laughs> ตายแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิมีปลาค่อใหญ่ให้จับอยู่บ่ได้แถวห้วยแถวฮ่องพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวๆ นี่คงสิบ่มีให้จับดอกเนาะ ลมกะแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสาวเอื้อย ลมแฮงโพดแฮงโพ แฮงอะดีอะหล่อ เอา นางงามกะไปนำบ่นี่นะ ฮึ จี้ พี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้วยเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันอยู่ห้วยเนาะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ถึงจุดหมายถึงห้วยแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เอ้า น้ำคือบกคักแท้ เมื่อก่อนยังบ่ได้บกปานนี้ มาห้วยทั้งทีเห็นหมากอันนี้ก็กินพี่น้อง หมากคอมพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นหมากคอม ทางไทยเอิ้นหมากหยัง บอกกันเลยเด้อ ทางไทยหรือต่างประเทศบอกกันแน่พี่น้อง หืม
เอามาเขียดนี่
เอาไปทำไม
เอาที่ก็ปล่อย
หากะปูคายได้ บ่หาเขียดได้ มาก่อนน้ำยังผิดได้
เราคือมันอันมันบกบ่เป็น
ก่อนน้ำยังผิดอะลี
นี่ดูอะไร
ดูกะปู คนเนี่ย
ขุดกะปูคายนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พูนนี่นะ คาว่าพี่น้อง เอา คือบ่ขุด แถวน้ำบ่มีกะปูติอีหนู หึ ไปหาห้วยใหญ่พู้นไป ขึ้นหนู โอ้ มึงฝันต่ำเกินไปไหมเนี่ย
Oh my god.
เลิกพี่น้อง ฮูกะปูคายไปจะเทิงว่าพุ้นพี่น้องเป็นว่าพุ้น
โอ้ย คือฮูเอียนนะตัวนี้
อันนี้เด้จ้ะ ฮูกะปูธรรมดาบ่ ห้วยใหญ่พี่น้อง เฮาสิไปห้วยใหญ่
รู้ได้ไง เห็นตัวมันไง บอกว่าคุณ
อ้าว น้องฮูมันเนาะ
ป่าบ้านเฮามันก็มีแต่ใบไม้แนวนี้พี่น้อง เพราะว่านั่นเป็นฤดู ก็สิฮอดฤดูแล้งแล้วพี่น้อง ลงนี่ได้บ่นี่เหรอ ลงนี่ได้บ่
ได้
โอ้ย <laughs> หนาวมันแห้ง อ้าย บ่ลงหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอ้ย น้ำชะมะลายแท้พี่น้อง อ้าย
น้ำน้อย
อ้าย เย็นดิ อ้าย เย็น อ้าย พี่น้อง สบายเย็นแท้ เอ้ย ปูน พลาดลงนี่เด้อกล้องเสียนะพี่น้อง กล้องสิเปียก
อุ้ย ขี้ชน
โอ้ย น้ำเพียกกขา สาวเอื้อยบ่ได้ถืออันนั้นมาพี่น้อง
เฮียเอ้ย
บ่ได้ถือ ฮะ
มันเท่าที่เขาจะกุน
ยังบ่ทันได้จักโตอยู่พี่น้อง กะปูคายนี่ก็ได้ ลงน้ำแล้วได้พี่น้องเอ้ย ฮูมันแถวนี้ก็บ่มีบ่ โอ้ย นี่อ้วน นี่ฮูหนึ่งอ้วน ฮูปูคาย นี่ๆๆ มาเอาเร็ว มีบ่ ฮูเอี่ยนมาจัก เด้อ พี่น้อง ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง พี่น้องเอ้ย พามาเลาะป่า โอ้ย เลาะห้วยพี่น้อง เห็นอยู่ฮูกะปูนะ
บ่ แค่ว่าส่องหาหน่อไม้เป็น เห็นหน่อให้กิน
แต่เก่ามันอาบแดดอยู่ได้กะปูคาย ฮูน้อย
เข้าอย่างเดียว
ใส่กระโบดมาแล้วลงน้ำแล้วมันบ่เห็นมันเลย มันสิอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง กะปูนะ ถ้ามันอาบแดดมันต้องอยู่แถวนี้พี่น้อง
ทำไมเย็นขนาดนี้ ที่ไหนได้
อ้าย พี่น้อง กบ หากะปูคายแต่ดันได้กบตัวหนึ่งพี่น้อง ถ่ายสิฮอด 10 นาทีแล้วพี่น้อง ก็ได้กบน้อยตัวหนึ่ง
ตัวเลว
ถ่ายสิครบ 10 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย เอาลูก ขึ้นไปเฮ็ดหยัง ลงมาทำไม นี่ได้ล่ะ ฮูกะปูคาย ฮูน้อย มันโตบ่ใหญ่ดอกติ นี่ฮูหนึ่งนี่ หานี่ฮูนี่ อาจจะมีอยู่ โตสิประมาณ 2 นิ้วมือ ป่องๆ อยู่นะ
ใช่เหรอ
ฮูกะปูคายนั่นแหละ เออ ลงมาโลด บ่ได้ตื้นนะพี่น้อง ฮูกะปูเห็นป่องๆ นี่คือสิตื้น บ่ได้คือกะปูนาเด้พี่น้อง กะปูคาย
มีความโค้ง
แล้วก็มันก็โค้งลงไปหาน้ำส่วนหลายพี่น้อง ปาด บ่ได้น้อยเด้อ เพื่อสิได้กะปูคายตัวหนึ่งบ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยมามื้อนั้นน่ะ ขุดฮูจนเป็นวาพุ้นแหละพี่น้อง ดินทรายนั่น ดินอ่อนๆ นั่นนี่แฮงกะเต็กพี่น้องเอ้ย คันกะปูนาน่ะเถิงไวอยู่ เอ้า เสียงไผฮ้องกัน ถึงหรือยัง
ไม่มี
ไม่มีเหรอ เอ้า โอ้ พี่น้อง บ่มี
อะไรเลย เขียด
แถวห้วยใหญ่น่ะ เขาจะเอาเบิดแล้วติบ่ หรือมันออกมาเมื่อคืน
ต้องคุ้ยใหม่ๆ แน่ มันอยู่
หรือว่าอยู่แถวน้ำนี่บ่ อะไรเหรอ
ว่า
กะปาและอีปู อ้าย พี่น้อง อีปูคาย ได้แล้วตัวหนึ่งนี่พี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่ง โอเค ใส่ของ พี่น้อง ยามอันกลางเว็นนั่น เฮา มันต้องอยู่แถวอันหลืบไม้พี่น้อง คันยามกลางคืนน่ะ บางคนเขาฉลาดนะพี่น้อง เขาก็เลยมาอันแบบ
ก้านเอา
ก้านเอา ก้านกะส่ำหนึ่งบ่ได้ออกได้พี่น้อง ต้องหาแนวมาล่อมัน บางคนก็ว่า เอ้ย อันขออนุญาต บางคนก็ว่า เอ้ย ฆ่างูป่าแล้วกะแช่ไว้จัก 2-3 มื้อ แล้วเฮาก็ไปเยื้องเอา มันก็สิมากินพี่น้อง อันนี้คือ
หากะปู เออ
จักปูอิหยังกะเอาเบิด คันมีกะปลาค่อกะปลาค่อ
หา เอา เจ้า
ข้อยว่าผิดบ่อนใด ข้อยก็ว่าถืกอยู่ บ่แม่นติ นี่มีบ่จัก แล้วก็ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
น้ำจะขุ่น
งานใช้เกิบบูทมาแล้วน้ำขุ่นโลด
มันก็ลงมา
ก็ลงมานี่แหละ โอ้ย คิดว่าสิได้ผู้ชายบ่ได้ เพราะว่าชะนีนี่บ่ เอ้า <laughs> บัดสิว่าพี่น้อง <laughs> บัดสิว่า <laughs> ได้แล้วบ่อ้วนเอ้ย อีหล่าคำแพง
ใช่ หลายคนคิด
ได้ตัวส่ำใด
จิตลีเท่านี้
ใช่พี่น้อง ตัวแม่บ่ เขาตัวแม่เลิก
ตัวแม่ โหดเลิกเลย จกจน
ตัวแม่ แขน พี่น้อง ใช่ถุง เออ ใส่
ได้ก็มา
สุดแขนจะได้เถิงพี่น้อง เพราะว่าตัวแม่น่ะมันเริ่มไข่แล้วพี่น้อง ยามนี้มันไข่แล้ว
โอ้ย มีหน่อไม้ไหม
ตัวผู้น่ะบ่เถิง เออ ตัวผู้น่ะบ่เลิกปานใด คันตัวแม่น่ะมันเริ่มไข่ มันอยู่เลิกพี่น้อง
ได้สองตัว โอ้ย เออ
แม่น
มาสิ
ไป
มาหาลูกฉันอีกสอง เอา มาหาขุดกบขุดเขียดหรือมาหาเลาะเดี๋ยวนี้
เบิ่งท่าคือสิมาหาเลาะ
เบิ่งท่าคือสิหาเลาะอย่างเดียวเบิ่ง มากับไผเจ้านะ อ้าว ถามน่ะเนาะ ยายอันนี้ ช่างพี่น้องเอ้ย แม่นยายเฮา <laughs> บัดสิว่าอิหยังหนู
อ๋อ ได้หอย
ว้าย ตัวน้อยแท้ พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยก็เอา สิแซ่บ มันหายาก <laughs> อ๋อ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งตอนสรุปเนาะ ว่าจะเป็นจังใดตอนสรุปนี่เนาะ พี่น้องเนาะ สิได้จักโตเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวคลิปมันสิยาวพี่น้องเนาะ เฮาสิพาไปเบิ่งตอนบทสรุปว่าสิได้จักโต บัดเฮาขึ้นพุ้นแหละพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เดินทางกลับแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เฮาสิพาไปลุ้นว่าได้จักโตพี่น้อง บ่เห็นช็อตเด็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆ เพราะว่าย้านคลิปมันยาวเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตื่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆ สาวเอื้อยก็มาถ่ายตอนสปีดคลิปให้เบิ่งเนาะ บัดนี้เฮาสิไปเบิ่งอยู่เถียงพี่น้อง ว่าเฮาได้อีหยังแหน่ ได้หลายส่ำใด กะปูคายหรืออีหยังแหน่ ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันอยู่เถียงนาพี่น้อง กลับมาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง จะไปเทสอนใส่กันแหน่ กะปูกบหลาย อันนี้กบน้องสาวไปขุดมื้อเช้า นี่พี่น้องทีเด็ด อ๋อ เห็นกันบ่ บ่เห็นมันมืด น้องสาวได้บางหนึ่งนี่พี่น้อง ตัวเบ้อเริ่มเลย ฮ้องว่าเฮียเฮีย เพราะว่าคิดว่ามันเลิก คิดว่าฮูเลิกไปแล้ว เพราะว่าตัวเบ้อเริ่มเลยพี่น้องพู้น
กะปูเห็ดมันเบิดแล้ว
กะปูเห็ดมันเบิดตัวหนึ่ง เฮาซามันตาย พี่น้อง ได้หลายอยู่ใดกะปูเฮา กบได้ห้าหกโตพี่น้องเอ้ย แล้วก็กะปูคาย นี่ สองตัวค่ะ
สองตัวบน
ก็
โอ้ย จะไปซีดมันตี เจ้าก็ค่อยเอา
มา สิจกอันนี้
นี่ นี่ เขียด เขียดนี่อ้วน เคลียร์ดี ข้อยได้ตัวหนึ่งได๋ อีอ้วนเอาตัวหนึ่งบ่
นั่นๆ นั่น <laughs> ย่านได้กูกะปูอันนี้
กะปูคายนี่บาดเบิดพี่น้อง เบิ่งกว่ามือสาวเอื้อย
เทลง
แต่ว่ากบ
มีแต่ปลาค่อ
กบนั่นแหละ เทลงโลดแม่ นั่นพี่น้อง กะปูเฮา ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
หักลาบเอากะปูนี่
สิจับสู้ยังอีกเฮ้ย
มีแนวคีบอยู่กะใส่พี่น้องเอ้ย อันนี้นะมันซ่อนกบ เบิ่งใส่ของไว้ เฮาสิเบิ่งกะปูคาย
อย่าเอาใส่นี่ กูสิเอากบใส่นี่ มันหลาย
เอาออกมาซะอ้วน
เอฟเอฟ ตัวบักเยอะ
ใส่เบิ่ง
กบใหญ่เด้ มันหนีบ
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละกะปูคายเฮากะสิหน้าตาประมาณ
แต่ละขุมบ่ธรรมดา
มันสิมีอันกระตูดกระตีดดอกเนาะ
แค่แม่นไปแทกนะพี่เครื่อง
หลายอยู่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้กะส่ำนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปหน้าเจอกันเนาะ สบายดี